สวัสดีทุกคนนะคะทุกคน วันนี้อยู่กับช่องน้องมิ้นมิ้น วันนี้นะคะเราจะมาเล่น ฟรีไฟกันอีกแล้วนะคะผม วันนี้เราจะมาฟาร์ม rank กันนะคะ มาดูกันว่า เราจะขึ้น rank Plat 2ได้หรือเปล่า เพราะตอนนี้เราอยู่ Plat 1ถ้าขึ้นได้เนี่ย ทุกคนก็กด1นะคะ ถ้าขึ้นไม่ได้ ทุกคน กด2เลย หรือว่าถ้าเกิดว่าเราขึ้น rank Plat ไม่ได้เนี่ย ทุกคนนะคะ ไม่ต้องกดไลค์คลิปนี้ แต่ พูดเล่นๆนะบางทีก็กดได้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เราจะไปเป็นทีม เพราะว่า ถึงแม้ทีมเยอะเนี่ยเราอาจจะต้องชุบเพื่อนเยอะแต่ อย่างน้อยเราก็ไม่ตายแล้วทีมเนี่ยอาจจะแบกเราด้วยนะคะทุกคน แป๊บนึงนะคะ โอ้ยไม่ทัน ทุกคนได้ยินเสียงเราใช่ไหม โอเคเนาะ ตอนนี้เน็ตเรา เน็ตกากทุกคน โอ้เน็ตกากอีกแล้ว เราจะปรับเสียง ก่อนนะคะ เสียงนี้เหรอใช่ไหม มันปรับเท่าไหร่มันก็ยังไม่เบาอยู่ดีอ่ะทุกคนเป็นอะไรไม่รู้ ไปยังวะเอาไปแล้ว เราไปดูกันเลยนะคะว่าเราจะขึ้นแพท2ได้หรือเปล่าทุกคนต้องเป็นกำลังใจให้เรานะ ดูกับเพื่อน ดูกับตัวเองดีกว่า ถ้าเราดูกันนะคะว่าเพื่อนจะลงไหนถ้าเพื่อนลง ที่มันเดือดๆนี่เราจะลงคนเดียวแล้วเพื่อนมันก็จะตายหมดเราจะได้ชุบ <laughs> อย่างนั้นแรงเราก็เพิ่มคะแนนชุบเพื่อน เราจะ เอาให้มีนะนี่ easy easy เพื่อนลงพีเลยเหรอ แต่ ที่เราเคยไปคอมเมนต์กับ GM นะคะว่า พี่ GM คะ ระหว่างพีคกับหอนาฬิกาเนี่ย อันไหน มันเดือดกว่ากันเหรอคะแล้ว พี่ซีเอ็มเขาบอกว่า เขาบอกเราว่า หอนาฬิกานะคะพี่เจมเขาตอบ แต่ตอนนี้ เน็ตเรากากมากๆเลยอ่ะ ติดโลยังวะ โอ้ my god เอ้า เราไม่น่ามาลงพริกเลยนะคะทุกคนดีนะเพื่อนเราย้ายไปหนึ่งคนนะคะ นี่มันกลับมาดีตอนที่เราตายเนี่ยนะ เพื่อน ระวังนะจ้าระวัง คือเรากลัวเพื่อนเราตายมากเลย ตายนะเพื่อนอย่าตายนะไม่งั้นนะคะ หมดตี ชุบใครก็ได้คนหนึ่งอ่ะ400อ่ะเพื่อน
ไปตรงนั้น
ตอนนี้นะคะ เราเปิดมาไม่ทันอะไรก็ตายเพราะว่าเน็ตกากอ่ะแล้วมันเน็ตมันกลับมาตอนที่เราตายแล้ว สงสารเพื่อนมากเลยอ่ะเพื่อนบอกว่า จะชุบยังไงเนี่ยเอ้ยชุบได้4 คนเอ้ย2 คน คนได้2 คนนะคะ ดูดิว่าเพื่อนจะชุบใครชุบเราด้วยนะ เพิ่งไง โอ้ยอีเพื่อนเลว มันไม่ชุบเราอ่ะนี่โกรธเลย เง่ไปดูคนอื่นดีกว่ากำลังลงนะคะ แล้วอุตส่าห์ชุบแล้วอ่ะแทนที่มันจะลงที่อื่นเดี๋ยวก็ตายกันอีกเด้ นี่ก็ กำลังยิงนะคะ
ไปตรงนั้น
เพื่อนผู้ใดก็ได้ รวมเงินกันได้ไหมอ่ะ
ไปตรงนั้น
จุดชื่อก็อยู่ใกล้เองดูทุกคนดู ดูนะ
ไปตรงนั้น
มันอยู่ตรงนี้ เนี่ยจุดชุบอยู่เนี่ย เพื่อน ไปชุบหน่อยเพื่อนดูทุกคนดูเนี่ย จุดชุบอยู่ตรงนี้เองอยู่ใกล้พีคเลย เนี่ย โอ้ยบัก
ไปตรงนั้น
มีคนอื่นกันแล้วกัน นี้ก็What ทุกคนเรายังไม่ได้เกิดเลยอะเพื่อนไม่รอดบอกว่าอย่าลงผี
พบศัตรูแล้วไปตรงนั้น ไปตรงนั้น
ชุบได้หนึ่งคนชุบเราด้วยเฮ้อนะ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  เฮ้ยชุบเราด้วยอย่าเพิ่งบวก อ้าว my god มันไม่รอดอ่ะ โอ้ my god เพื่อนเหลือคนเดียว สู้ๆแล้วเป็นกำลังใจ ทำไมวะ
ของอยู่นี่ อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ
ไหนคำว่าช่วยด้วยวะ เพื่อนชูไม่ทันแต่เรากูติ เฮ้ย สุดท้ายก็ต้องมาโดดใหม่ค่ะทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้เพื่อนน่ะลงพีทำไม เนาะลงพีทำไม มีไหมเหรียญไหม ไม่ได้ลงเหรอจริงเหรอ วันนี้นะคะทุกคนเราจะลงตามเพื่อนนะคะวันนี้ครั้งนี้นะคะทุกคน ครั้งนั้นเนี่ยเราแพ้ไปแล้วครั้งนี้จะแพ้ไม่ได้ค่ะ นี่จะเก็บเหรียญให้นะเพื่อน โอ้โห ไม่มีปืนเลย วันนี้นะคะทุกคนเราห้าม วันนี้ครั้งนี้นะคะทุกคนเราห้ามแพ้นะคะถึงแม้เน็ตจะ อ้าว my god เน็ตกูกาก ไม่ใช่เดินไปถึงบ้านมันจะกลับมาเด่นแล้ว เอาล่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะต้องขึ้นแพ้2ให้ได้ค่ะไม่ขึ้นไม่หยุด เพื่อนๆดูกันอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเพิ่งไปไหนนะ อยู่กับเราก่อนนะคะ คนสวยคนรอ คนไหนก็ช่างมัน ว้ายตายแล้วบักปอบเอ้ยบักปอบพัง มันแต่งเหมือนกันเลยอ่ะ ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยเพื่อนเพื่อนหนีไปเพื่อน เพื่อนหนีไป แหละ เพื่อนนี้ไปไม่ต้องมาไม่ต้องมา เพื่อนไม่มีเหรียญช่วยเราใช่ไหมไม่เป็นไรเนาะ ตรงนี้นะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนเจอที่ชุบแล้วเนี่ยเราจะดูต้นทางให้เราจะเอานี่ตรงนี้ปลอดภัยชุบหน่อย ไม่รู้ว่าเพื่อนจะไปชุบเปล่านะ เอาคำว่าช่วยด้วยกันแล้วกันช่วยด้วย ช่วยด้วย ทำไมมัน เบาจังลองเอาไว้ เราไม่น่าเลย
ช่วยด้วย
เนี่ยเบาอ่ะทุกคน แบบนั้น ไหนวะ เสียง เสียง เสียงพูดเสียง ไหนวะ สมดุลเสียงเสียงพูดเสียงเบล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  ไม่มีเสียงคำเหรอวะหรือเสียงคำเป็นอะไรเสียงพูด สมดุลเสียงเสียงพูดโอ้ย แล้วกลองนี้ โอ้ ไม่ใช่เสียงเบ เสียงพูดนี่มันอะไรนะ เสียงพูดของตัวละครไหมเสียงเปิดไหมวะ หนีเหอะเพื่อน เพื่อน ไม่รอด ไม่รอดอีกเลยบักปอบเอ้ย ถือว่าครั้งนี้นะคะทุกคนเรามาแก้ตัวด้วยนะคะที่เราทำคลิปนั้นผิดนะที่เราทำเป็น 4v4 แต่เราเล่นแรง นี้เราจะมา แก้ตัวนะคะทำให้ถูก ถือว่านะคะทุกคนครั้งนี้เป็นการแก้มือนะคะที่เราเนี่ย ยังไม่ทำอะไรเลยก็ตายละ ไม่ขึ้นแพ้สองเราก็ไม่หยุดนะครับ คือเพื่อนก็กระจายกันไปเราอยู่คนเดียวนะคะ ไม่ว่าถ้าเจอศัตรูไปจะเป็นยังไง เราก็ต้องนั่งเหงาดูเพื่อนไปอีก แล้ว นี่ ว้าว เราสังเกตเห็นว่ามันจะมี ที่ให้เหรียญนู่น
คิวคูลดาวน์อยู่
วันนี้มันจะขึ้นไหมเนี่ยเพชรสองเนี่ยว้าย ทุกคนเห็นบนแผนที่ไหมคะ ศัตรูอยู่ใกล้ๆนี่สิค่าโลอะไรไม่ได้ลบคนที่ตรงนี้ จริงๆไม่ได้ตั้งใจมาลงนะคะทุกคนแต่ไม่รู้จะลงไหนดีอ่ะ แล้วก็ไปหาของแล้วก็เราค่อยออกเดินทาง
ช่วยด้วย
อะไร มันมี800แต่ไม่เจอตู้เลยแล้วเก็บไว้ชุบเพื่อนดีกว่านะคะคะแนนชุบก็มีนะ ถ้าชุบเยอะก็ <coughs> ยิ่งใหญ่เด้อแต่โอ้เน็ต
เยี่ยมเลย
กูอ่าน99บวกเรียบร้อย ทุกคน เน็ต99บวกแป๊บนะ ทำไมชอบเน็ตไม่ได้ บอกเอ้ยโอ้ย อีเลดอยู่ไหนอีเลด เชื่อมติดอีเลดนะคะทุกคนเพราะว่าเน็ตอีเลดเนี่ยคือเน็ตที่เรา เชื่อมบ่อยที่สุดอีเลด ไม่ได้เชื่อมอีเลดเลยเชื่อมเน็ตกลุ่ม ใช่ไหม อย่างน้อยก็เล่นได้นะคะแต่ว่า ว้ายได้ออกว้าย เอาเกี้ยวเข้าไปเลย โอ้ my god ทุกคนเด็ดกาก ไม่ออกเกี้ยวเข้าใหม่สวย ยังอยู่ไหมจ๊ะ เรายังอยู่ในแมปอยู่ไหม ว้ายออกเลย ทุกคนเน็ตจ้า ไปได้ไหมเนี่ย เพื่อน เพื่อน โอ้เราไปแล้วนี่นะยังไม่ออกแมปนะคะ
Team Wipeout.
นี่ทำไมคนดู3คนเลยว่า นี่ได้ซูดคิว นี่ค่ะ นี่ได้ซูเหมือนกัน อ้าวเวทชุบเย่ได้แล้ว เราจะไปหานาง คนนี้ โอ้เน็ต ใจเย็นๆนะเน็ต มันเป็นได้อยู่นะ มันจะมีของให้เราไหมเนี่ยโอ้เพื่อชู600ก็ไม่บอก600เลย โอเคเพื่อนมากนะคะ มันจะไม่ลืมบุญคุณเลยไม่เหมือน E2 ตัวนี้เลยนะไม่ยอมชุบนี่ มาถึงชุบเราใช่ไหม เรามองโอ้อีเบอร์สองมึงไม่ต้องมาขอร้องแล้วกูมึงไม่ต้องมาขอร้องล้อเล่นล้อเล่น ชุบแล้วนะ เร็วๆรีบตายค่ะตายไม่ทันก็ ดูด้วย อ้าวโอเค อ้าว แล้วใครมาดูเราวะสองคน ใครมาดูเรา คนอื่นแน่ๆค่ะคนอื่นแน่ๆ คนอื่นแบบศัตรูที่ เพื่อเรายิงไปแล้วนะคะเราจะลองมาบุกกันโอ้ my god ไม่ใช่หนอ เด็กชายเนาะมึงไม่ตายตั้งแต่แรกกูอุตส่าห์เลยผ่านที่ชุบมา อะไรวะไปอะไร โอ้เพื่อน ไม่ของเรา รีบเลยครับรีบเลยครับรีบเลยครับ เอา my god เพื่อนรีบตายเร็วเร็วเร็วกูชุบอยู่
ไปตรงนั้น
เยี่ยมเลย
นี่นะคะทุกคนเรากำลัง ชุบโดยที่ มันมีคนอยู่อ่ะ ทุกคน สวยแล้ว โอเค
คิวคูลดาวน์อยู่
เราบางทีเราอาจจะได้คะแนนชุบได้คะแนนชุบ ไม่มีกระเป๋าเลยว่ะเราเอาเงินไปซื้อกระเป๋าก่อนดีกว่าตอนนี้กระเป๋าสำคัญสุดนะคะ ว้าย วิ่งค่ะวิ่งว้ายว้าย ลาก่อน
ตึงจัด
ไม่ยอมให้มาหรอกเหรียญกู แล้วก็ ตายเหมือนเดิมนะคะ มีแต่เด็กชายหนูเนี่ยนะ ไม่อยากดูเด็กชายหนู ไม่อยากดู ดูดิดูเบอร์หนึ่งอ่ะเราแต่ไม่ลืมบุญคุณเบอร์หนึ่งนะคะ ใช่เบอร์หนึ่งไหมวะ อ่ะ เอามั้งขอบคุณเบอร์ โอ้มีปืนในมืออย่างนี้ ขอบคุณสำหรับการชุบ600นะคะ 600ไหมทุกคน600อ่ะ ว้า
โอ้โหมีเพื่อนหวะ โอ้โหมึงช่วยกูก่อนดิเพื่อน
อีกแล้วกู ว้ากูตายแล้ว
ขาได้จากไหนคิวเนี่ยช่วยกูก่อนนะเพื่อน
ตรงนี้โต้ตอบได้
ให้มันชุบกันไปก่อนนะคะทุกคน
เบอร์หนึ่งช่วยผมหน่อยดิ ช่วยผมก่อนก็ได้เพื่อนเบอร์หนึ่ง
ชุบเลยชุบเลยไป
ขาได้จากไหนตัวละ
นี่ ยังมาดูอีกเอ้าอันนี้ก็ยังมาดูอีกเอ้าอันนี้อะไร ดูอันนี้ เฮ้ย ทำไมมันมีคน เขาดูเบอร์ไหนอะ ดูเบอร์หนึ่งใช่ไหมอ่ะกูไปดูเบอร์สอง แต่เมื่อกี้มันไอ้หนอเอาดู สู้ๆงับดูเลือดด้วยนะงับ อีเบอร์สี่มากูไม่ดู เอา นี่นะคะหน่อเป็นชุด ขอบคุณคุณหน่อไม้ <laughs> ใช่ไหมอ่ะชื่อหน่อไม้เหรอ แต่เขาบอกหน่อเฉยๆเรียกพี่หน่อแล้วกัน
จับไปโขกเพื่อนขับตะโขกอ่ะ จับ จับต้น
เสียงอ้อม เพื่อนเหมือนได้ยินอะไรสักอย่าง เฮ้ยทัน ขอบคุณครับผมแจ็คแบ็คโฮโอไม่ใช่ เราจะ ไปหาเด็กชายหน่อยนะคะขอปลาเหรียญหน่อยครับ โอ้ยป่านนี้เราจะได้ว้าย ศัตรูมาเราอะไรล่ะคะวิ่งสิคะเราอะไร กูไม่อยู่หรอก หายแล้วหายแล้ว ว้ายทุกคนเมื่อกี้เห็นไหม
ขอของหน่อย
เราเห็นศัตรูมันกำลังวิ่งตามมาไอ้สิชะลออะไร วิ่ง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  เราฟาร์มที่ หอนาฬิกากันแล้วกันโอ้ my god มีคนอยู่อีกแล้ว ในวง เราอยู่ในวงค่ะ ขอบคุณมาก ไม่มีกระสุนอีก ปืนให้เรา มีกระสุนไหม ไม่มี เอา airdrop ก่อนแล้วกันนะคะ โอ้เลขกับ UMP
ตรงนี้โต้ตอบได้
เล่ากัน airdrop เออวงมาแล้ว ไม่แรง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 ก็มาห้าแล้ว เฮ้ย นี่จะไปเจอคนไหมเนี่ย เดี๋ยวเราไว้เรียก airdrop ก่อนละกัน ที่เรียก airdrop กำลังจะใช้ได้นะคะตอนนี้ เหลือ9คน เราจะรอดไหมเนี่ยเพิ่งเกิดไม่มียาด้วยเลือดยังไม่เต็ม เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจด้วยนะ เอาล่ะเราต้องแก้มือให้ได้วันนี้ โอ้โหไอ้ดอกทั้งกล่องเลย
เยี่ยมเลย
ไม่มีคนเอาใช่ไหมมีแล้วนี่ ไม่เป็นไรค่ะเราเก็บของเลย มีเงิน500 บาทไม่มีใครเอาขอบคุณมาก แลกกับปืนนี้ก็ได้นะ มันไม่มีกระสุนนี่หว่าลืม
ไปตรงนั้น
แล้วอีกอันหนึ่งอะครับ เอาหมดแล้ว นึกว่าไม่มีส่งงานนะมันเหมือนซ้อนๆกันนะ ไปละทุกคน เราจะไป กันนะคะ เพื่อนมาแล้ว ทุกคนเห็นปะ โอ้ ไม่ก็เหลือ5คน เหลือหนึ่งคนสุดท้ายนะคะ เย้ ชนะ นี่นะคะทุกคน เออมาแล้ว ยังน้อยนะคะทุกคนเราก็ชนะเย้ เราแรงอ่ะ ยังไม่เห็นแรงเลย เจไม่ขึ้นแรง โอ้ สงสัยไหม เย้ เราแพ้สองแล้วค่ะเย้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  อันที่เราได้อยากได้ที่สุดคือ ท่า อุ้ยแรงๆได้อันนี้เหรอ ดูเราได้แล้วนะครับอันนี้ก็ได้แล้ว ต่อไปภารกิจคือ ไดมอนด์นะคะแต่ วันนี้เนี่ยเราไม่ไหวแล้วนะคะ งั้นวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาดูคลิปนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอให้ใครดูคลิปนี้เนี่ยให้มีโชคมีลาภ รวยๆ <laughs> นะครับ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะใครติดตามเนี่ย ขอให้โชคดีนะคะเราจะมาทำคลิปใหม่ๆทุกๆวันเลยนะคะแต่บางวันก็ไม่ว่างนะ บ๊ายบายค่ะครับ วันนะคะเย้ บ๊ายบาย